ชื่อ
ชื่อทองจันทร์กระทุ่มขันครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
มีลูกแท้งหนึ่งคนครับ
ปัญหาชีวิต
ปัญหาชีวิตก็ปวดเข่าครับ สุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ปวดเข่าปวดขาทำแท้งมากี่คน
หลุดเองหนึ่งคนครับ ไม่ได้ทำ
หลุดเลย
ใช่ใช่
หลุดธรรมชาติครับ
หลุดธรรมชาติครับ
หลุดธรรมชาติหนึ่งคนท่านเทวดา ทำให้สุขภาพไม่ดีหรือเปล่าขาแข้งไม่ดีเลย
มีเด็กใช่ไหมท่าน
หนึ่งคน
เคยบอกกันนั่นแหละหนอถึงจะหลุดหลุดตายยังไงเถิดพอ เขาก็เกาะอยู่ตัวหนอแหละท่านแล อันมนุษย์จึงสุดนั่นแหละท่าน อยู่ด้วยกันจึงลำบากนั่นแหละหนอ พลังงานไม่ดีนั่นแหละพอ ทำให้เราหนอแย่ไปทั้งกายเอ่ย
ถ่วงน้ำหนัก ลงขา เข่าเข่าเสียหมด
ครับ
ตามนี้
ครับผม
แก้ไขด้วยวิธีไหนได้บ้าง
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
จะเอาบุญกันให้เด็กใช่ไหมหนา
ทำได้เปล่า
ครับผม
ทำได้
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมหนาท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
สิบห้าวันแหละท่านแล
โอเคสิบห้าวันพร้อมเมื่อไหร่
แต่ว่าพร้อมตอนนี้ครับจะทำถึงสิ้นเดือนแล้วก็ไปทำงานอีกห้าวันแล้วมาต่ออีกสามวันแบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่มี
ไม่ได้
สิบห้าก็คือสิบห้าครับ
อ๋อ เริ่มวันนี้แหละครับทำเลยครับ
พร้อมเมื่อไหร่มาทำทีเดียว อีกเดือนหนึ่งได้ไหม
ไปเคลียร์ ให้เวลาหนึ่งเดือนไปเคลียร์สิบห้าวันให้ได้แล้วมาบวชทีเดียว
ครับครับ
จะยังไง
อย่างนั้นต้องไปเคลียร์ก่อนครับก็มาทำทีเดียวเลย
ก็แล้วแต่พ่อไงก็หลวงพ่อถามนี่ไง จะไปเคลียร์ได้ไหมหรืออะไรยังไง
สิบห้าวัน เอาเริ่มในวันนี้เลยครับ
เอาไงท่านเอ๋ย
เริ่มวันนี้เลยครับ ให้สิบห้าวันจบเลยครับ
เริ่มวันนี้สิบห้าวันจบเลยครับ
อ้าว
ยึกยักเลยนั่นแหละนะ เดี๋ยวบุญหดไปหมดคราตายทั้งคนแหละนะท่านแล
อ่าทำเลยนะ
ครับผมได้ครับ
อ่าโอเคทำเลยต้องการอะไรบ้างเด็กน้อย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเลยครับ
ครับหลวงตา
ชื่ออะไรจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เกิกพล
อายชาวบ้านชาวช่องเขา ไม่น่ามาเกิดเป็นลูกมาเลย
ทำไม
อายที่หน้าเขาคนอื่นเขาหกสิบวันเจ็ดสิบวันร้อยกว่าวันเขาไม่พูดนี่สิบห้าวันหลวงตา
ขอแบ่งอีก
หนูอ่ะใช่ อายเขาตายเลยไม่น่าเป็นลูกมาเลยหลวงตา
เป็นเย็นเย็นเย็น
ไม่อยากจะเอา
พูดแล้วแหละหลวงตา
อ่าเขาตั้งใจแล้วก็ตัดใจแล้วไง ยังทันการ
เอาเลยเกิด
<coughs> โต๊ะเจรจายังไม่ปิดยังถือว่ายังใช้ได้
เกือบจะหลุดไปแล้วสิหลวงตา
เกือบหลุดไปแล้ว
ใช่
อ่าถือว่ายัง กลับตัวได้ทัน
ครับ
กินอะไร
กินครับ
ว่าไป
นี่แหละที่อยากกินมากๆเลยอ่ะ
อะไร
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์กับพิซซ่าหลวงตา
เบอร์เกอร์ปิด
มาม่าเกาหลีด้วยนะหลวงตาครับ มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลี โอเค <coughs> เสื้อผ้าน้ำหนมเซเว่น เสื้อผ้าอะไร
ชุดทหารหลวงตา
ชุดทหารหนึ่งชุด
ครับ
ปล่อยสัตว์
ไปครับ
เอาเอาไปชุดละทางนะครับ
ไปเตาหลวงตา
ปล่อยเต่ากี่ตัว
สองตัวกับหอยขมสักสามโลก็พอแล้วหลวงตา
ขมสามโล เต่าสองตัว
ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับหลวงตา เห็นไหมหนูง่ายทุกอย่างไม่เห็นจะเรื่องมากเลยเห็นต่อรองอะไรหลวงตาเลย
มนุษย์มันยัง มันต้องคิดก่อนไง
น่าเดี๋ยวถ้ามนุษย์ตายแล้วก็จะรู้แหละหลวงตา
ตายแล้วไม่คิด
ไม่ใช่ไม่คิดอ่ะทีเนี้ยไม่มีสิทธิ์พูดอะไรหลวงตาพูดกับใครก็ไม่ได้เหมือนหนูอ่ะทรมานอย่างเงี้ยทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งเย็นเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่อะหลวงตา แล้วก็จะรู้เองอ่ะจะไม่กล้าพูดเลยอ่ะ
เอาเป็นว่า รู้แล้วตอนนี้รีบจัดการให้เลยตามนี้บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตาหลวงตาฝากบอกเขาด้วยนะตั้งใจไม่ใช่นั่งคิดถึงแต่ลูกแต่เมียทางบ้านเลยนะนะหลวงตา
ได้ยินไหมพ่อ
หนูจะหักคอเลยนะหลวงตาหนูหักคอได้ไหมอะหลวงตา
ตั้งใจตั้งใจ เออเออ เออเออไม่เป็นไรเราตั้งใจอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะเป็นคนคิดมากหน่อย
เรา
บ๊ายบายไปได้
อาหลวงตาลาก่อนนะคะ